สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ปีละครั้งนะครับสำหรับ ช่วงของเทศกาลการเลือกคณะนะครับสำหรับปีนี้ก็ ทุกคนก็คงได้ทราบข้อมูลของคะแนนไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนน O-NET คะแนน GAT PAT รอบ 1 รอบ 2 นะครับ ซึ่งหลังจากที่ประกาศคะแนน GAT PAT ออกมาทั้ง 2 รอบนะครับ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคะแนนค่อนข้างจะมากนะครับ รอบแรกคะแนนค่อนข้างจะต่ำนะครับ แต่พอมารอบที่ 2 นี่โอ้โหคะแนนเพิ่มขึ้นมาสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ทำให้ได้ลุ้นกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะจากเดิมถ้าเป็นคะแนนเดิมที่เราวิเคราะห์กันไว้ หรือใครที่เคยใช้โปรแกรม Admission Genius อยู่นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวของคะแนนค่อนข้างจะต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่พอมาปีนี้ปุ๊บนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวของคะแนนนี่สูงขึ้นนะครับสำหรับ GAT PAT ใน รอบที่ผ่านมาซึ่งประกาศผลไปเมื่อวัน จันทร์ที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ทางเว็บไซต์ Admission Premium นะครับ เราได้ทำการวิเคราะห์คะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมจะไล่ไปทีละ step ละกันนะครับ เริ่มจากคำถามที่ น้องๆถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ทางในส่วนของทั้ง Facebook Twitter Inbox อีเมลนะครับ หรือถามกันมาผ่านทางในส่วนของ Admission Q นะครับ ก็คือบอร์ดถามตอบของเรานั่นเองนะครับ ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของตัวของแนวโน้มคะแนนหรือที่มาของคะแนนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะขอใช้โอกาสนี้นะครับ เล่าให้ฟังสั้นๆละกันนะครับ ว่าที่มาของคะแนนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับที่มาของคะแนนหรือแนวโน้มของคะแนนนะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นในเวลาเราประเมินในโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะอยู่ในช่องนี้นะครับ ที่เป็นแนวโน้มของคะแนนว่าคะแนนแนวโน้มปี 59 เป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มาจากไหนคิดอย่างไรนะครับลองมาดูกันเลยนะครับ ตัวของคะแนนแนวโน้มนะครับ ก็คือคะแนนที่เราคาดการณ์นะครับ ว่าปีนี้คะแนนขั้นต่ำของคนที่สอบติดน่าจะเป็นตัวเลขเท่านี้นั่นเองนะครับ หมายความว่า คะแนนที่น้องๆเห็นตรงนี้นะครับ มันคือ คะแนนของคนสุดท้ายที่สอบติดนะฮะคะแนนขั้นต่ำคือคะแนนของคนสุดท้ายที่สอบติด สมมุติว่า ครุศาสตร์จุฬานะครับ สาขาวิชาธุรกิจศึกษา รับทั้งหมด 22 คนนะครับ 22 คน รับทั้งหมด 22 คนนะครับ คนสุดท้าย นะฮะคนสุดท้าย ที่สอบติดเมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้คะแนนอยู่ 72.93% นะครับนั่นเองนะครับ หรือใครอยากรู้ว่าเต็ม 20,000 เป็นเต็ม 30,000 เป็นเท่าไหร่ก็คูณ 300 เข้าไปนะครับ ก็จะทราบคะแนนตัวนี้นะครับ คะแนนตัวนี้คือคะแนนของคนสุดท้ายที่ สอบติดนั่นเองนะครับ เรียงลำดับตั้งแต่คนที่ 1 จนถึงคนที่ 22 ครับคนที่ 22 เนี่ยแหละครับคือคนที่ได้ 72.93 นะครับส่วนคนที่ 1 ก็อาจจะได้ 75 76 78 80 อะไรก็แล้วแต่ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงคนที่ 22 ตัดโชะนะครับคนที่ สอบติดคนที่ 22 ได้คะแนน 72.93 นี่คือคะแนนขั้นต่ำเมื่อปีที่ผ่านมา ส่วนคะแนนแนวโน้มปีนี้นะครับก็คือคะแนนที่เราคาดการณ์ไว้ว่า ถ้าปีนี้ คนสุดท้าย นะครับที่จะสอบติดน่าจะต้องได้คะแนนอย่างน้อยก็คือ 52.54 อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือความหมายของแนวโน้มคะแนนพูดง่ายๆมันก็คือคะแนนเก็งนั่นแหละนะครับว่าเก็งเรียบร้อยแล้ว คะแนนจะออกที่เท่าไหร่นะครับก็เหมือน หวยเนาะเหมือนหวยนะครับหวยเลขท้าย2ตัวเราเดาไว้ว่ามันน่าจะออก เลขเท่านี้นะครับประกาศผลออกมามันออกเลขเท่านี้จริงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือคะแนนแนวโน้มหรือคะแนนเก็งนะครับที่เราวิเคราะห์ขึ้นมาถามว่าในส่วนของเว็บไซต์ Admission Premium เราวิเคราะห์คะแนนจาก อะไรกันบ้างนะครับ เราใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างใช้หลายๆ factor นะครับประกอบกัน นะครับหลักๆที่เราใช้ก็จะประกอบด้วย 1 คะแนนขั้นต่ำย้อนหลังครับ คะแนนขั้นต่ำย้อนหลังตัวนี้นะครับก็จะมาจากการวิเคราะห์แนวโน้มของคะแนนขั้นต่ำย้อนหลังในหลายๆปีนะครับนำมาวิเคราะห์ ออกมานะครับว่าในแต่ละปีแนวโน้มของคะแนนขั้นต่ำ คะแนนขั้นต่ำในแต่ละปีเป็นยังไงบ้างนะครับมีการสวิงมากน้อยแค่ไหนแล้วปีนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่คือส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ก็คือความฮิตของคณะนั้นๆนะครับอย่างปีนี้ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮิตมากเลยก็คือสายทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับคะแนนเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ อย่างปีที่แล้วนี่ฮิตมากก็คือคณะพยาบาลนะครับคะแนนเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นเทรนด์ของโลกนะครับแล้วก็ความต้องการของ ตลาดแรงงานในเรื่องของด้านสุขภาพมาแรงเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คะแนนขั้นต่ำของด้านพยาบาลสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะครับนี่คือความฮิตเป็นต้นนะครับหรือปีนี้นะครับผมเชื่อว่าแน่นอนธุรกิจการบินจะเป็นสาขาที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมแล้วก็มาแรงอย่างมากนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัยดังๆต่างๆนะครับความฮิตของคะแนนก็จะสูงเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ อันดับที่3ครับ คะแนนจากการสอบในปีนั้นๆนะครับคะแนนสอบในปีนั้นๆก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นผลนะครับทำให้ในส่วนของคะแนนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับยกตัวอย่างเช่นสถิติของคะแนนที่ผ่านมานะครับ อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปวิเคราะห์แยกกันไปอันหนึ่งนะครับอย่างใน เราดูสถิติที่ผ่านมาครับ ปีที่แล้ว GAT คะแนนสูงสุดคือครั้งที่ 2 เหมือนกันนะครับ 147 คะแนนนะครับ 147 คะแนนนะครับ ส่วนครั้งที่ 1 รอบ 59 ที่ผ่านมาเนี่ยคะแนนตกต่ำมากนะครับ 115 คะแนนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดครั้งที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดคะแนนใกล้เคียงกันนะครับโอ้เด็กซิ่วปีที่แล้วนี่ยิ้มเลยนะครับ เพราะว่าคะแนนของตัวเองเนี่ยจะค่อนข้างจะได้เปรียบเด็กรุ่นนี้นะครับ แต่พอครั้งที่ 2 ออกมาปุ๊บออกปรากฏว่าครั้งที่2นะครับเด็ก 59 ไปซ้อมมาอย่างดีเลยทำให้คะแนนขยับเพิ่มขึ้นมานะครับ สูงกว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น ปีนี้นะครับ แอดมิชชั่นปีนี้ แอดมิชชั่นปี 59 ก็แนวโน้มของคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 2% ด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคณะไหนที่ใช้ GAT คะแนน GAT เยอะๆนะครับ ใช้คะแนน GAT เยอะๆ อย่างเช่น คณะทางด้านบริหารมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เป็นต้นนะครับ ถ้าใช้ GAT 5% คะแนนจะเพิ่มประมาณสัก 1% หรือประมาณ 300 คะแนนด้วยกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือในส่วนที่ 2 ที่เรามาวิเคราะห์นะครับส่วนที่3นะครับก็คือคะแนนในปีนั้นๆ ส่วนอันที่ 4 ก็คือหลักในการเลือกคณะนะครับ หลักในเลือกคณะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของการจัดเรียงลำดับครับ ในเรื่องของการจัดเรียงลำดับว่าปกติแล้วเวลาคนเลือกคณะเขาจะเรียงอะไรบ้างนะครับ เช่น เรียงตามมหาวิทยาลัยมาก่อนนะครับ จะมักจะเอาจุฬาไว้ อันดับต้นๆนะครับรองลงมาก็จะเป็นธรรมศาสตร์เป็นมหิดลนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นม.บูรพาเรียงมาอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ถ้าเป็นด้านวิศวกรรมก็จะลาดกระบังมาก่อนนะครับ จุฬาลาดกระบังใกล้ๆกัน นะครับรองลงมาก็จะเป็นบางมด เป็นพระนครเหนือ แล้วก็ค่อยมาเป็นม.เกษตรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นเทรนด์หรือเป็น รูปแบบของการเรียงคะแนนนะครับ ตามชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย ตามคณะที่เด็กสนใจ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบตัวที่ 4 ที่เรานำมาใช้ในการ ประกอบในการวิเคราะห์นะครับ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นก็คือเรื่องของคะแนน นะครับ แนวโน้มคะแนนนอกจาก 4 ตัวนี้แล้วนะครับ เรายังมีการวิเคราะห์ของพฤติกรรมของคะแนนหรือว่าลักษณะของคะแนนด้วยนะครับ ในรูปแบบของคะแนนนะครับ หลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน แบบที่ 1 ก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นเส้นตรง เส้นตรงหมายความว่าคณะนั้นๆนะครับ ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงของคะแนนเท่าไหร่ อาจจะเนื่องจากจำนวนรับที่คงที่ทุกปีสม่ำเสมอ คะแนนสูงเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคะแนนที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับว่าอันไหนที่ลักษณะเป็นเส้นตรงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพยายามหาดูจากแนวโน้มที่เรามีอยู่นะครับ ก็จะมีหลายคณะนะครับที่มีลักษณะเป็นเส้นตรง โดยมากจะเป็นพบในลักษณะที่เป็นคณะ top ๆต่างๆนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สหเวช นะครับ สาขาเทคนิคการแพทย์ที่จุฬาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อปี 52 64 62 66 63 64 มันไม่สวิงมากนะครับ ถ้าเป็นพอดกราฟออกมาเนี่ยจะเห็นว่าเส้นจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก จะเป็นเขาเรียกว่าแนวที่เป็นเส้นตรงเลยนะครับ ถ้าเกิดใครกดดูกราฟข้างหลังตรงนี้นะครับ มันจะมีเส้นกราฟบอกนะครับ ว่าแนวโน้มคะแนนเป็นยังไง อย่างเงี้ยจะมีการสวิง นะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นตรงมันจะขึ้นเป็นขีดเส้นตรงเลยนะครับ นะฮะ อย่างนี้ก็ถือว่ายังสวิงขึ้นลงมากนะครับ ถ้าใกล้เคียงก็จะเป็นขึ้นนิดนึงลงนิดนึงนะครับ ไม่ห่างกันมากแบบนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นลักษณะของเส้นตรง นะครับ มาดูอันที่2ก็จะเป็นลักษณะเป็นเส้นทะแยงครับ มีทะแยงขึ้นกับทะแยงลง ทะแยงขึ้นหมายความว่าคะแนนนะครับ เพิ่มขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปีนะครับ เพิ่มขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปี อาจจะเพราะด้วยของความฮิต เป็นต้นนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือลดลงทุกปี ทุกปี ทุกปี อาจจะเพราะว่าสาขานี้เริ่มหางานยากขึ้น คนเรียนน้อยลงนะครับ ความฮิตของคะแนนก็จะลดลงทุกปี แนวโน้มของคะแนนก็จะลดต่ำลง อันนี้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับ อันนี้เราเรียกว่าจะเป็น sine wave หรือเป็นฟันปลานะครับ เป็นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ คณะที่เป็นลักษณะนี้จะค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ แต่ก็เป็นโอกาสให้กับหลายๆคนที่ต้องการจะ สอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรามีโอกาสสอบติดเพิ่มขึ้นได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ คณะที่มีการสวิง นะสวิงแล้วสร้างความตื่นเต้นให้กับ น้องๆนะครับ นักเรียนที่จะสอบเข้ามหาลัยในทุกๆปีนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้น นะอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้น นิติ ยื่นฝรั่งเศสนะครับ นะนิติยื่นฝรั่งเศสนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมครับ บางปีก็คะแนนต่ำมากนะครับ อย่างเช่นปี 52 68 คนเห็นว่าคะแนนสูงนะครับ คะแนนสูงก็ไม่เลือก ไม่เลือกปุ๊บคะแนนตกมาเหลืออยู่ 26 นะพอ 26 ปุ๊บคนเห็นว่าโอ้โหต่ำมาก นะใครก็สอบติดได้สิอย่างนั้น ก็แห่เลือกเลยครับ พอแห่เลือกปุ๊บคะแนนก็พุ่งกระฉูดขึ้นมาที่ 71% นะฮะแล้วก็เริ่มคงที่คงที่นะครับ ก็เริ่มขึ้นไปนะขึ้นไปถึง 73เกือบ74 นะครับ พอมันสูงขนาดนี้ปุ๊บปีต่อมาก็จะปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือคะแนนก็จะตกลง นะฮะพอตกลงปุ๊บยังตกไม่มากพอก็ตกอีกครับ พอตกถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บที่คนเห็นว่าโอ้โหคะแนนต่ำมาก คนก็จะแห่เลือก แห่เลือกปุ๊บคะแนนก็จะพุ่งกระโดดขึ้นมาใหม่นะฮะนี่เราเรียกว่าเป็น sine wave นะครับหรือเป็นฟันปลานะครับ มีคะแนนขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เหล่านี้แหละครับที่เรานำเอามาเป็นวิเคราะห์นะครับ เป็นแนวโน้มของคะแนนได้ตัวเลขตัวนั้นออกมา ซึ่งกว่าจะวิเคราะห์ได้นะครับ ผมและทีมงานโปรแกรมเมอร์แล้วก็ฝ่ายวิชาการต่างๆ เราใช้ เวลาคำนวณแล้วก็เวลาเก็งเนี่ยเป็นสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็ให้พี่โดมเนี่ยช่วยในการตรวจสอบแล้วก็เช็คดูต่างๆนะครับอีกทอดหนึ่งกว่าจะเป็นแนวโน้มของคะแนนออกมาได้เพราะฉะนั้นแนวโน้มของคะแนนที่น้องๆเห็นนะครับเรานั่งวิเคราะห์ทีละรหัสเลย 4,114 รหัส นะครับกว่าจะได้เป็นตัวนี้มานะครับความแม่นยำของโปรแกรมนี่เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ น้องๆอยากรู้นะครับปีที่แล้วนะครับเราลองไปคำนวณมาละจากสถิติ ของคะแนนของเราที่เราได้ทำไว้นะครับ นะที่เราคาดการไว้ว่าคะแนนจะขึ้นนะครับคะแนนจะเพิ่มขึ้นมันก็ขึ้นนะครับคะแนนจะลดลงมันก็ลดลงนะครับ บวกกับจากโปรแกรม AdSim นะครับ Admission Simulator ซึ่งเป็นโปรแกรมจำลองการ Admission เหมือนจริงนะครับ ในตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ พอเรามีการจำลอง Admission เหมือนจริงขึ้นมาปุ๊บคณะไหนครับที่มีการยื่นเลือกมากกว่าจำนวนรับ ขึ้นมาจริงๆนะครับคะแนนที่ได้จะค่อนข้างจะใกล้เคียงกับคะแนนจริงอย่างเช่นตัวนี้นะครับ รหัส สาเวชรังสีเทคนิคนะครับมีคนยื่นเลือก46คนนะครับรับอยู่10คนเพราะฉะนั้นคะแนนของคนสุดท้ายที่ยื่นและสอบติดคือ64นะครับเราก็มีการปรับคะแนนจากที่เราเก็งไว้ว่า63นะครับขึ้นมาเป็น64นะครับ เพราะนั้นคะแนนออกมา อยู่ที่ 65% ก็ถือว่าใกล้เคียงกับคะแนนที่เราคาดการไว้นะครับและโชคดีอย่างหนึ่งครับปีที่แล้ว สาขานี้ครับรังสีเทคนิคเป็นสาขาที่เปิดใหม่ด้วยไม่เคยมีคะแนนมาก่อนครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Admission Premium เราก็เก่งแล้วก็คาดการณ์มาจากตัวของ Admission Simulator อีกส่วนหนึ่งนะครับมาวิเคราะห์นะครับเพราะว่าเราก็เก่งเดาๆมั่วๆเอาว่า ถ้าอยู่ในแนวของกลุ่มวิสุขภาพน่าจะอยู่ประมาณสัก63แต่พอเราเก็งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บออกมามัน เราเก็งออกมาอยู่ที่ประมาณ 63.44 นะครับแต่ดูจาก ความฮิตหรือความสนใจของน้องๆที่แห่กันเข้ามาเลือกนะครับ เราก็เลยได้คะแนนขั้นต่ำของใหม่ก็คือ 64.87 คนที่ 10 นะครับคนที่ 10 ที่สอบติดได้คะแนน 64.87 เพราะฉะนั้นคะแนนต้องไม่ต่ำกว่า 64.87 แน่นอนนะครับ พอประกาศออกมาก็ได้อยู่ที่ 65.64 นะฮะเพราะนั้น Admission Simulator ก็สามารถช่วยเราได้นะครับในการวิเคราะห์คะแนนพวกนี้ก็ได้เป็นแนวโน้มพวกนี้ออกมานะครับปีแล้วที่เราคาดการณ์ว่าคะแนนจะขึ้นก็ขึ้นนะครับคะแนนจะลงก็ลงนะครับความแม่นยำของโปรแกรมปีที่ผ่านมา จาก ที่เราคำนวณออกมาจะอยู่ที่ 95.45% นะครับเพราะถือว่าแม่นยำใช้ได้เลยนะครับ ถามว่าแม่นยำตรงนี้คือเท่าเป๊ะๆเลยไหมนะครับคงไม่ถึงเท่าเป๊ะนะครับไม่มีทางเท่าเป๊ะอย่างนั้นได้นะครับแต่ตามที่เราคาดการณ์ไว้ว่าคะแนนจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็ขึ้นนะครับลงก็ลงนะครับก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับคะแนนที่เราคาดการณ์ไว้นะครับปีแล้วจุฬามีหลายตัวเลยครับที่เราคาดการณ์ไว้ก็ใกล้เคียงกับคะแนนที่เราคาดการณ์นะครับก็ถือว่า พอน่าพอใจนะครับน่าพอใจ นะ แล้วก็เพื่อ ความแม่นยำที่เพิ่มมากขึ้นในการเลือกคณะนะครับ ปีที่แล้วเป็นปีแรกนะครับที่เราเพิ่มในส่วนของ ผลลัพธ์ที่เป็นธงขึ้นมานะครับ เพื่อให้น้องๆสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับธงเราจะมีอยู่หลายสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นธงแดง นะครับ ธงส้มนะครับธงแดงธงเหลืองนะครับธงเขียวธงฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับธงแดงก็คือโอกาสสอบติดค่อนข้างจะน้อยนะครับธงสีส้มนี่ก็คือโอกาสสอบติดก็ยังน้อยอยู่นะครับ แต่เมื่อไหร่เป็นธงสีเหลืองปุ๊บนะครับ ก็เหมือนไฟแดงนะครับ 50-50 โอกาสที่ มีความเป็นไปได้นะครับ อยู่ที่ 50-50 โดยเราใช้เล้งอยู่ที่บวกลบ3นะครับ หมายความว่าถ้าน้อง ได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนขั้นต่ำที่เราเก็งไว้ลบ3ก็หมายความว่าน้องยังมีโอกาสสอบติดอยู่นะครับ เพราะว่าคะแนนมันอาจจะมีการสวิงขึ้นสวิงลง เหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือรังสีเทคนิคของจุฬานะครับ ถ้าประเมินจะได้ประมาณธงเหลือง แต่ถ้าเกิดใครได้ ธงเขียวก็คือมากกว่า 4% ขึ้นไปถึง 7% นะครับ ก็ได้ธงเขียว โอกาสสอบติดมันจะสูงขึ้น 70-80% นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใครเลือกและได้ธงเขียว โอกาสสอบติดค่อนข้างจะสูงครับ เพราะนั้นใครที่ถามมาว่าอาจารย์คะหนูได้ ธงเขียวแล้วเลือกเป็นอันดับ 4 อย่างนี้มีโอกาสสอบติดไหม มีโอกาสสอบติดแน่นอนครับ นะต่อไปสุดท้ายครับธงฟ้าอันนี้อยากให้ทุกคนมีนะครับใครมีธงฟ้าแล้วเลือกเป็นอันดับ 4 ปลอดภัยหายห่วงครับเพราะว่าธงฟ้าคือมากกว่าคะแนนที่เราคาดการไว้ 7% ขึ้นไป 7% ก็คือ 2,400 คะแนน 2,100 คะแนนโทษทีนะครับ 7 3 21 นะครับ 2,100 คะแนนเพราะนั้น โอกาสที่เราสอบติดมันจะมีสูงมากครับเพราะนั้นแนะนำให้ทุกคนมีธงฟ้า ประดับไว้นะครับเป็นอันดับที่ 4 ไว้ก่อนนะครับเพื่อกันไว้ ว่าเราจะมีโอกาสสอบติดแน่นอนนะครับส่วนวิธีการเรียงธงจะอยู่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับใครมีคำถามก็สามารถโพสต์ถามด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามมาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับที่ อีเมลสอบถามกันเข้ามาแล้วก็ผมก็ได้ตอบเมลไปหลายท่านแล้วนะครับขอบคุณน้องๆนะครับที่ inbox เข้ามาถามแล้วก็ต้องขออภัยหลายๆท่านนะครับที่ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับที่อาจจะมีการอัปเดตแล้วมีตะกุกตะกักนิดนึงนะครับก็ทีมงานจะพยายามแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง โดยเร็วนะครับแล้วก็ขออภัยหลายท่านที่อาจจะไม่ได้ตอบคำถามทั้งหมดนะครับเพราะว่าน้องๆถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสถามต่อด้านล่างได้เลยนะครับผมจะพยายามมาตอบให้ทั้งหมดนะครับคลิปนี้จบไปก่อนครับสวัสดีครับ